อุ้ย <laughs> ด่านนี้ได้กระทืบตำรวจเลยนี่ เอาละครับผมเริ่มมันมือแล้วทีนี้ อยากกระทืบมานานแล้ว รอเล่นนะครับผมหมายถึงตำรวจในเกมนะ อยู่ดีมาปิดไฟทำเพื่ออะไร ประหยัดไฟให้มันถูกที่ถูกเวลาหน่อย ชันเรจะรนใส่หัวเราตำรวจ <laughs> โอ้ย แหม หมันไส้มันทุกสถานการณ์จริงๆตำรวจเนี่ย หมายถึงตำรวจในเกมนะครับผม เล่นกับตำรวจต้องเหยียบหัวมันไว้ก่อน มันจะได้ไม่เหิมเกริมกับเรา หมายถึงในเกมนะครับผม ไอ้ตัวนี้มันใกล้เคียงคำว่าอมตะที่สุดละ <laughs> มึงลอยกลับด้วยเลยนึกว่าจะลอยผ่านไปเลยอ่ะไอ้ปลาพวกนี้มึงไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหแล้วมันดันไม่ได้ save เริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ เนี่ยมันต้องแบบนี้ว้าว อีกแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหุ้ยจะ ว้าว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  ว้าวจะ ฮะ อะไรวะ เอ้า โดดมาแล้วก็โดดลง อะไรของมันน่ะ อะไรของมือ อะไรเอ้ามาโดดทางนี้ เลื่อนมาทางนี้มันต้องลงมาทางนี้แน่ๆผมเริ่มจับแพทเทิร์นได้ละนี่ เลื่อนไปทางไหนเลื่อนไปทางนี้มันก็ต้องมาทางนี้ พอมันใกล้อยู่แล้วโดดเลย นี่ <laughs> เฮ้ย อย่าลงมาในจังหวะนี้เป็นเพราะ นี่ ได้ละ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  มา รวดเดียวครับผมรวดเดียวรวดเดียวผ่านรวดเดียวผ่าน